เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่สิบตอนผลแห่งการรอคอย ยามนี้เย่เสี่ยวเทียนกำลังหัวร่อเมื่อมีแขกมาเยือนเจ้าบ้านไหนเลยหน้านิ้วคิ้วขมวดได้เย่เสี่ยวเทียนกล่าวกับเจ้าเหวินเอียนว่าพี่เจ้าระหว่างที่ผู้น้องไม่อยู่ที่เมืองหูเซียนเหยาเหยาได้รับการดูแลจากพวกท่านสองสามีภรรยาเป็นที่สำนึกขอบคุณยิ่งเจ้าเหวินเอียนกล่าวว่าน้องเราเกรงใจไปแล้ว เราท่านเกิดปีเดียวกันทำงานในสถานที่เดียวกันสมควรเกื้อกูลดูแลกันจึงถูกต้องอย่าว่าแต่ภรรยาเรากับน้องสาวท่านแม้มีอายุต่างกันแต่ก็มีนิสัยใจคอตรงกันถือเป็นสหายต่างวัยเย่เสี่ยวเทียนกวาดตาไปนอกหน้าต่างแวบหนึ่งเห็นจันหนิงเอ๋อน้องสาวตะวันสนทนากับเชียนชิงชิงที่ใต้ต้นไม้ทั้งสามล้วนเป็นหญิงงามคนหนึ่งร่างสูงระหงคนหนึ่งอ่อนแอนแช่มช้อยคนหนึ่งกอบด้วยส่วนโค้งส่วนเว้าให้ความเพลิดเพลินเจริญตาส่วนหยางเล่อเหยากลางร่มคันหนึ่งเข้าใกล้ตาน้ำพุที่กลั่นแกล้งคนพอปรากฏน้ำพุฉีดพุ่งออกมานางก็หัวเราะคิกคักวิ่งหลบหนีไปเย่เสี่ยวเทียนยิ้มอย่างเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางก็หันมากล่าวกับเจ้าเหวินเอียนว่าใช่แล้วเราท่านเกิดปีเดียวกันทำงานในสถานที่เดียวกันย่อมต้องเกื้อกูลดูแลกันดังนั้นมีเรื่องประการหนึ่งที่ผู้น้องคิดบอกต่อพี่เจ้าจะได้ไม่เกิดการเข้าใจผิดกันผู้น้องทราบว่าร้านรถของฉังจื้อใจมีส่วนเกี่ยวข้องกับพี่เจ้าอ๋อเจ้าเหวินเอียนงงงันวูบถือถ้วยชาค้างไว้การมาของเขาในวันนี้นอกจากเป็นการกระชับความสัมพันธ์กับเย่เสี่ยวเทียนยังคิดเจรจาให้กับฉังจื้อใจเรื่องหนึ่งฉังจื้อใจพึ่งพิงเขาทุกเดือนจัดเงินมาคารวะตอนนี้กลับถูกเย่เสี่ยวเทียนบีบคั้นจนไม่มีการค้าผ่านเข้ามาเขาจึงต้องออกหน้าเย่เสี่ยวเทียนถามความว่าพี่เจ้าระหว่างที่ผู้น้องไม่อยู่ที่เมืองหูเซียนร้านรถหลอหลี่เกา ถูกกีดกันท่านก็ทราบว่าร้านรถหลอหลี่เกาเป็นกิจการของพี่น้องเราหลายคนพวกมันได้รับความลำบากเพราะผู้น้องผู้น้องเมื่อกลับมาย่อมต้องคืนความยุติธรรมแก่พวกมันระหว่างที่ผู้น้องไม่อยู่ร้านรถของฉังจื้อใจไม่ได้รับผลกระทบตอนนี้ผู้น้องกุมอำนาจหากร้านรถของฉังจื้อใจยังคงสภาพเดิม พวกมันจะไม่คับข้องใจหรือผู้น้องมิอาจไม่คำนึงถึงความรู้สึกของพวกมันเจ้าเหวินเอียนทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนบีบบังคับให้เขาแสดงท่าทีที่ผ่านมาเขารักษาสถานะคนนอกอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ช่วงชิงระหว่างเย่เสี่ยวเทียนกับฉีป๋ออีได้รับทั้งขึ้นทั้งล่องตอนนี้เย่เสี่ยวเทียนไม่ต้องการให้เขาอยู่นอกวงแล้วผู้ดูแลจุดพักม้าความจริงมีอำนาจอย่างจำกัดแต่เบื้องหลังของเจ้าเหวินเอียนมีโลกกบาลหยางจึงมีน้ำหนักไม่ธรรมดาเจ้าเหวินเอียนไม่ต้องทำอะไรขอเพียงเขายอมยืนอยู่ฝ่ายเย่เสี่ยวเทียนก็จะสร้างความกดดันแก่ฉีป๋ออีกับหวังจู่ปู้แล้วแต่ว่าหากยืนอยู่ฝ่ายเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนจะยืนหยัดมั่นหรือฉีป๋ออีกับหวังจู่ปู้แม้เพลี่ยงพล้ำแต่พวกเขาต้องไม่ยอมรับความพ่ายแพ้หากว่าพวกเขาโต้กลับเป็นผลสำเร็จตนเองใหญ่ไม่ใช่ต้องเผชิญหน้ากับพวกเขาเย่เสี่ยวเทียนเห็นเจ้าเหวินเอียนนิ่งครุ่นคิดจึงกล่าวแน่นอนเพียงบอกกล่าวสักคำให้พี่น้องของข้าพเจ้าเห็นถึงความใกล้ชิดและห่างเหินให้พวกมันเข้าใจว่าหากติดตามผู้น้องจะไม่เสียเปรียบเส้นทางขนส่งมีผลประโยชน์มากมายร้านรถแห่งเดียวรับประทานไม่หมดโดยเฉพาะระหว่างนี้เกิดศึกสงครามต้องจัดส่งยุทธปัจจัยข้ามแดนเพียงร้านรถแห่งเดียวรับมือไม่ไหวรอจนพวกมันทำกำไรมากพอจะคลายความคับแค้นใจไปเจ้าเหวินเอียนพอฟังต้องฝืนยิ้มออกมาตอนนี้ที่ทำกำไรจากเส้นทางขนส่งมากที่สุดก็คือส่งยุทธปัจจัยให้กับฝ่ายทหารเนื่องเพราะเส้นทางอันนี้อันตรายแรงงานของราชสำนักไม่คุ้นกับภูมิประเทศเพื่อรับประกันว่าจะจัดส่งเสบียงบำรุงถึงแนวหน้าอย่างทันการราชสำนักได้แต่ว่าจ้างเอกชนขนส่งโดยให้ค่าแรงมากกว่ายามปกติหลายเท่าหากว่าทำการศึกสงครามสงบลงก็จะมีโอกาสทำกำไรอีกฉีป๋ออีกับหวังจูปู้เป็นคนของตระกูลเถียนจะช้าเร็วต้องเป็นศัตรูกับเรา เราความจริงคิดรักษาสถานะคนนอกปล่อยให้พวกมันต่อสู้กับเย่เสี่ยวเทียนจนตกตายไปข้างหนึ่งแต่ตอนนี้เย่เสี่ยวเทียนบีบบังคับให้เราแสดงท่าทีเราไม่มีทางเลือกอื่นอีกได้แต่เข้าร่วมการต่อสู้ช่วงชิงในเมืองหูเซียนเชื่อว่าโลกบาลหยางคงไม่โทษว่าเราแต่ว่าด้วยศักดิ์ฐานะของเราในตอนนี้มีส่วนช่วยอย่างจำกัดเย่เสี่ยวเทียนดึงตัวเราเข้าไป ที่แท้มีจุดมุ่งหมายใด เขาขบคิดไม่เข้าใจอย่างนั้นก็ไม่ต้องขบคิดคาดเดาแล้วเจ้าเหวินเอียนเงยหน้าขึ้นช้าๆกล่าวว่า หากว่าผู้พี่โง่เขลายืนอยู่ข้างน้องเราถือว่ามีคำว่ากล่าวกับพี่น้องของน้องเราหรือไม่เย่เสี่ยวเทียนยิ้มออกมากล่าวว่าหากว่าพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันไหนเลยแบ่งเขาแบ่งเราอีกเจ้าเหวินเอียนเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่าอย่างนั้นพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งสองชนถ้วยน้ำชาใช้น้ำชาแทนสุราดื่มรวดเดียวหมดสิ้นยามนั้นจิวเกากับจิวตังรอนแรมเดินทางมาถึงหมู่ตึกตระกูลเย่หากไม่ใช่จิวเกากับจิวตังแนะนำตัวเองเย่เสี่ยวเทียนแทบลืมเลือนคนทั้งสองไปแล้วพวกเขาเป็นองครักษ์ประจำตัวของจันหนิงเอ๋อมีฝีมือสูงกว่าจันหนิงเอ๋ออีกตอนแรกที่จันหนิงเอ๋อรู้จักเย่เสี่ยวเทียนพวกเขาล้วนอยู่ข้างกายนางขณะที่จันหนิงเอ๋อได้รับคำเชิญจากเซี่ยอิงอิงไปยังทะเลสาบหงเฟินไม่ได้นำพวกเขาไปด้วยหลังจากนั้นจันหนิงเอ๋อช่วยเหลือเซี่ยอิงอิงหนีออกจากบ้านมาหาเย่เสี่ยวเทียนที่เมืองนานกิงยิ่งไม่มีโอกาสติดต่อกับพวกมัน ตระกูลจันยอมให้จันหนิงเอ๋อออกท่องเที่ยวทั่วแผ่นดินแต่ไม่ไว้วางใจที่นางไม่นำผู้ติดตามแม้สักคนเดียวเมื่อเป็นเช่นนี้สร้างความเหน็ดเหนื่อยแก่จิวเกากับจิวตังอย่างสาหัสพวกเขาไปยังทะเลสาบหงเฟินสืบสอถึงเมืองหูเซียนและจากเมืองหูเซียนติดตามไปยังเมืองนานกิงรอจนพวกเขาไปถึงเมืองนานกิงจันหนิงเอ๋อก็ออกจากเมืองนานกิงมายังเมืองหูเซียนทั้งสองจึงมิอาจไม่ออกจากเมืองนานกิงพวกเขาได้รับคำสั่งมารดาของจันหนิงเอ๋อให้มาตามหาคุณหนูใหญ่ ประมุขตระกูลจันซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงใหญ่ของจันหนิงเอ๋อนามจันอี้เฉินเตรียมจัดงานวันเกิด ปีที่ห้าสิบช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้คนของตระกูลจันต้องอยู่พร้อมหน้าหากว่าผู้เยาว์เช่นจันหนิงเอ๋อไม่กลับไปถือว่าไม่คารวะต่อญาติผู้ใหญ่แล้วเสี่ยวเทียนเกอข้าพเจ้าไม่คิดไปจันหนิงเอ๋อกล่าวเสียงละห้อยต่อเย่เสี่ยวเทียนสตรีที่ไม่แสดงความอ่อนแอโดยง่ายดายพอแสดงความอ่อนแอออกมาลักษณะนั้นทำให้ผู้คนเจ็บปวดใจแทบตายเย่เสี่ยวเทียนหัวใจแทบสลายแต่ก็ยังโอบรั้งนางเข้ามาในอ้อมอกกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าไม่มีใดไม่ใช่พลัดพรากตายจากเพียงกลับไปร่วมงานวันเกิดของลุงใหญ่ท่านหลังเสร็จงานวันเกิดท่านสามารถกลับมาประตูใหญ่ของหมู่ตึกตระกูลเย่เปิดต้อนรับท่านตลอดกาลจันหนิงเอ๋อแบบปากกล่าววาจาเย่เสี่ยวเทียนปากทอดถอนใจในใจนึกกระยิมยินดีถึงแม้ว่าหนิงเอ๋อเข้มแข็งกว่าอิงอิงแต่จะอย่างไรเป็นสตรีต่อให้เป็นสตรีที่เข้มแข็งกว่านี้ยามอยู่เบื้องหน้าบุรุษของนางก็ชมชอบให้ปลอบประโลมเย่เสี่ยวเทียนพูดปลอบสืบต่อ ท่านดูข้าพเจ้าสั่งคนหรืออุทยานวงเดือนตามแบบของท่านสวนดอกไม้ด้านหลังปรับผิวให้เรียบสร้างเป็นลานฝึกซ้อมฝีมือท่านพอกลับมาก็สามารถเข้าพักไม่ต้องอยู่ที่ห้องพักแขกเรืออีกจันนิงเอ๋อยังคงไม่เอ่ยปากหากก้มศีรษะแอบอิงกับอ้อมอกของเย่เสี่ยวเทียนขยับจมูกสูดลมหายใจคล้ายกำลังจะสะอื้นให้เย่เสี่ยวเทียนกลัวเห็นสตรีหลั่งน้ำตาที่สุดจึงรีบกล่าวแจกแจงว่าหนิงเอ๋อ ตอนนี้ข้าพเจ้าเพียงเป็นขุนนางเตียนซื่อเล็กๆคิดสู่ขออิงอิงจากตระกูลเซี่ยยากเย็นยิ่งคิดสู่ขอท่านจากตระกูลจันก็ไม่ง่ายดายต่อให้ลุงใหญ่ท่านไม่ใส่ใจว่าท่านแต่งให้กับผู้ใดแต่ต้องไม่ยอมให้ท่านบั่นทอนเกียรติภูมิของตระกูลจันข้าพเจ้าจะพยายามอย่างเต็มที่คิดตบแต่งคุณหนูของตระกูลใหญ่นางหนึ่งแม้แต่ไม่ใช่ไม่มีหากคิดตบแต่งคุณหนูตระกูลใหญ่สองคนอย่างนั้นก็ยากเย็นดุจปีนป่ายขึ้นสวรรค์แล้วแต่ว่าเย่เสี่ยวเทียนเมื่อพิชิตหัวใจของหญิงสาวก็ไม่เกรงกลัวต่อความยากลำบากอีกประการพื้นที่กุ้ยโจยึดถือผู้เข้มแข็งเป็นเจ้าบุคคลที่ตบแต่งหญิงสาวที่มีชาติตระกูลสูงส่งสองนางเป็นภรรยามิใช่ไม่มีก่อนนี้เขาสนทนากับจันหนิงเอ๋อได้ยินว่าเจ้าแห่งชนเผ่าของกุ้ยโจคนปัจจุบันคือหวังอันเหล่าแหย่จื้อมีภรรยาที่มาจากตระกูลใหญ่สามนางประกอบไปด้วยหนึ่งตรงสองข้างคล้ายสนมเอกและสนมข้างของอ๋องแหย่ราชสำนักหมิงเรื่องที่บุรุษอื่นกระทำได้เหตุใดเราทำไม่ได้เย่เสี่ยวเทียนไม่ใช่ขุนนางเล็กๆคนหนึ่งหาก ถึงคราจำเป็นได้แต่ใช้อำนาจของนิกายเทพคุณไสยแล้วแน่นอนหากคิดกระทำเช่นนี้เขาต้องควบคุมนิกายเทพคุณไสยก่อนหากคิดบรรลุข้อนี้ก็จะต้องมีกำลังสนับสนุนจากทางโลกมากกว่านี้จันหนิงเอ๋อยังคงไม่เอ่ยปากเย่เสี่ยวเทียนตัดใจใช้ท่าไม้ตายออกไปว่าขณะที่ข้าพเจ้า สู่ขอต่อตระกูลเซี่ยก็จะสู่ขอต่อตระกูลจันด้วยดีหรือไม่ ท่านย่ามันเถอะสนใจไปใยกับเป็นการคุยโวโอ้อวดหรือไม่ยังคงพูดปลอบประโลมหนิงเอ๋อก่อนแล้วค่อยว่ากล่าวเย่เสี่ยวเทียนดูออกว่าคุณหนูจันกับคุณหนูเซี่ยล้วนมีนิสัยอิสระเสรีเฉกเช่นนกน้อยในพงไพรไม่ถูกกฎเกณฑ์ทางโลกผูกมัดไว้ขอเพียงพวกนางไม่เป็นฝ่ายถอย เย่เสี่ยวเทียนก็ไม่มีใดต้องหวั่นวิตก นี่เป็นท่านกล่าวเองห้ามมิให้กลับคำจันนิงเอ๋อเงยหน้าขึ้นยิ้มจนหน้าระรื่นบนใบหน้าไหนเลยมีรอยน้ำตาเย่เสี่ยวเทียนงงงันวูบค่อยรู้สึกว่าตัวเองหลงกลแล้วจันนิงเอ๋อกระยิมยินดีนางไม่สนใจว่าคำพูดของเย่เสี่ยวเทียนเป็นการกล่าวแบบขอไปทีหรือไม่จะอย่างไรเขาเมื่อลั่นปากก็จะต้องทำตามนางยินยอมครอบครองบุรุษคนเดียวกับเซี่ยอิงอิงแต่ไม่อาจทนทานรับสภาพที่บุรุษผู้นั้นเป็นเจ้าบ่าว นางได้แต่แอบอยู่ในห้องตัวเองนางไม่อาจยอมรับสภาพวันที่นางแต่งออกเจ้าบ่าวที่มารับตัวนางยังมีภรรยาและบุตรของเจ้าบ่าวมาด้วยคืนวันส่งตัวยกให้กับอิงอิงก็ได้แต่นางไม่ต้องการเป็นเจ้าสาวสวยกว่านี้อิงอิงดีต่อนางนางไม่ลืมเลือน อย่างมากหลังแต่งงานไม่แย่งชิงกับอิงอิงทั้งสองเป็นเจี่ยเม่ยกัน การอ่อนข้อของอิงอิงช่วยคลายปมหัวใจให้กับนางแต่นางยังคงหึงหวงสตรีในโลกไม่ชมชอบรับประทานข้าวมากเกินไปแต่ส่วนใหญ่ชมชอบน้ำส้มสายชูวงเล็บแผลงเป็นคำหึงหวงเย่เสี่ยวเทียนหน้านิ้วคิ้วขมวดกล่าวว่าขอให้ข้าพเจ้ากลับคำสักครั้งเถอะ ท่านคิดสร้างความลำบากแก่บุรุษของท่านแทบตายหรือจันนิงเอ๋อ หาหวั่นไหวใจไม่กล่าวว่าท่านรับปากอิงอิงว่าภายในสองปีจะเลื่อนหกขั้นแต่ไม่อาจกระทำอันใดเพื่อข้าพเจ้าหรือ กล่าวพลางก็ยกมือไพล่หลังเดินออกไปอย่างผ่าเผยจิวเกากับจิวตังต่างสะพายห่อผ้ารออยู่ที่ลานตึกจันนิงเอ๋อจากไปแล้ว จากไปด้วยความเบิกบานใจนางได้รับสิ่งที่นางต้องการแล้วคนเมื่อมีความหวังจะมีพลังขับเคลื่อนมุ่งไปข้างหน้าจันนิงเอ๋อพกพาความหวังออกจากเมืองหูเซียน ฉีป๋ออียังคงรอคอยความหวังของเขา หนังสือกราบทูลของฉีป๋ออีส่งผ่านจุดเปลี่ยนม้าของทางทหารส่งถึงนครหลวงโดยเร็ว ว่านลี่ฮ่องเต้พอทอดพระเนตรทรงโสมนัสยินดียิ่งส่งต่อไปยังกรมพิธีการมีพระราชกระแสให้พิจารณาตามที่เสนอมา ขุนนางสร้างสู่กรมพิธีการคนปัจจุบันคือเซินสือสิงขณะเดียวกันก็มหาบัณฑิตประจำหอเหวินเอียนเก๋อหลังจากที่จางจุยเจิ้งล้มป่วยเสียชีวิต จางซื่อเวยก็ขึ้นเป็นขุนนางโซ่ฟูคณะเน่ยเก๋อตอนนั้น หลี่เถียวหยางปลดเกษียณกลับบ้านเกิดไปแล้ว ส่วนมาจือเฉียนก็ล้มป่วยเสียชีวิตเซินสือสิงที่รั้งท้ายในคณะเน่ยเก๋อจึงขึ้นเป็นผู้ช่วยขุนนางโซ่ฟู ขุนนางโซ่ฝูคนใหม่จางซื่อเวยเคยประจบเอาใจจางจุยเจิ้งหลังจากที่จางจุยเจิ้งเสียชีวิตก็กลับกลายเป็นขุนนางโค่นล้มกลุ่มของจางจุยเจิ้ง เซินสือสิง ไม่เห็นด้วยกับวิธีการของจางซื่อเว่ย แต่ว่าเขาเป็นผู้ช่วยขุนนางโซ่ฟูไม่กล้าแสดงท่าทีอย่างชัดแจ้ง แต่อาศัยตำแหน่งหน้าที่ของตนเองปกป้องขุนนางไม่น้อยการขนส่งขุนนางจากส่วนกลางไปปกครองเมืองหูเซียนเกิดขึ้นในสมัยจางจุยเจิ้งเป็นขุนนางโซ่ฟูเมื่อว่านลี่ฮ่องเต้ทอดพระเนตรหนังสือกราบทูลของฉีป๋ออีจึงดำริว่านโยบายของพระองค์สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของฟ้า และความต้องการของประชาชนมีพระราชดำริส่งผู้แทนพระองค์ไปยังเมืองหูเซียนเพื่อรับรู้ช่วงเวลาสำคัญของประวัติศาสตร์นี้ขุนนางสร้างสู่กรมพิธีการเซินสือสิงก็ส่งหนังสือราชการถึงเมืองหูเซียนก่อนที่ผู้แทนพระองค์จะเดินทางถึงในหนังสือกล่าวชมเชยและให้กำลังใจฉีป๋ออีขณะเดียวกันก็แจ้งให้ทราบว่าเจ้าชีวิตเตรียมส่งผู้แทนพระองค์มาให้เมืองหูเซียนเตรียมการต้อนรับให้ดีห้องทำงานของฉีป๋ออีเงียบสงบระหว่างนี้ใต้เท้าฉีอารมณ์ไม่ดีเหล่าเจ้าหน้าที่จึงระมัดระวังตัวกระทั่งลมหายใจยังไม่กล้าระบายออกโดยแรงเจ้าหน้าที่ประจำจุดพักม้าที่ส่งหนังสือราชการมาพลอยได้รับผลกระทบย่องฝีเท้าเข้าไปอย่างแผ่วเบาเจ้าหน้าที่ประจำจุดพักม้านั้นจากไปไม่นานภายในห้องพลันมาเกิดเสียงหัวเราะดังๆลอดออกมาเจ้าของเสียงหัวเราะเป็นฉีป๋ออีเองเหล่าเจ้าหน้าที่เงยหน้าขึ้นด้วยความตระหนกครุ่นคิดขึ้นเป็นเรื่องราวใดหรือว่าใต้เท้าเสี่ยนเฉิงเก็บกดมากเกินไปกลับกลายเป็นเสียสติแล้ว ความคิดไม่ทันสิ้นสุดฉีป๋ออีก็โถมออกจากห้องยืนหยัดที่หน้าประตูสีหน้าทอแววยินดีสุดระงับเฉิงหัวผู้น้อยอยู่แจ้งให้แผนกช่างแรงงานตรวจสอบทางหลวงนอกเมืองด้านทิศเหนือถึงในเมืองให้เรียบร้อยทั้งระดมช่างแรงงานมาทาสีตัวตึกของที่ทำการอำเภอน้อมรับทราบชิงชิงยงผู้น้อยอยู่แจ้งให้แผนกทะเบียนคัดเลือกผู้คนเข้าร่วมกิจกรรมต้อนรับจดจำไว้คัดเลือกชนชาติหูให้มากสั่งพวกมันแต่งเครื่องแบบประจำชนเผ่าทั้งให้แผนกทะเบียนแจ้งให้ข้าบดีเมืองเราเข้าร่วมด้วยหลังจากสั่งการแล้วเสร็จฉีปออีค่อยกล่าวกับหลี่หวินชงว่าอีกสักครู่ท่านช่วยเราผู้เป็นขุนนางร่างคำประกาศพรุ่งนี้เช้านำคนไปยังหมู่บ้านต่างๆเชิญเป่าจางหลี่เจิ้งทั้งหมดมารวมทั้งหัวหน้าค่ายตระกูลเกากับค่ายตระกูลหลี่มาด้วยหลี่หวินชงมีสีหน้าลังเลฉีปออีเห็นเช่นนั้นจึงกล่าวว่าท่านวางใจพวกมันต้องรุดมารายละเอียดรอเอาไว้กลับมาค่อยบอกต่อท่านชูจิงเอียนผู้น้อยอยู่แจ้งต่อแผนกพิธีการเรียกตัวเจ้าหน้าที่ทั้งหมดมาพบกับเราผู้เป็นขุนนางทั้งส่งคนไปยังสถานศึกษาเชิญกู้เจี้ยวอุ้ยกับหวงสวินเต้ามาพบข้าพเจ้าน้อมรับทราบหยางซือกู้ผู้น้อยอยู่ให้คนของแผนกการทหารแจ้งให้หลอสวินฟูจัดไพร่พลตรวจตราความสงบเรียบร้อยอย่าให้ปรากฏโจรลักเล็กขโมยน้อยใดเกาฟงเกาฟงยกมือลูบจมูกเดินออกมาฉีปออีกล่าวว่าท่านแจ้งต่อขบวนปู้ปานให้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่มือปราบรักษาความเรียบร้อยภายในเมืองหากปรากฏผู้อพยพหรือขอทานให้ขับไล่ไปให้หมดสิ้นเกาฟงถือเป็นคนสนิทของเขาพอรับฟังถึงตอนนี้อดกล่าวไม่ได้ว่าใต้เท้าท่านอย่าได้พลุ่งพล่านใจไปท่านฉีปออีมองดูเขาเหลียวดูสีหน้าของเจ้าหน้าที่อื่นๆพลันก็เข้าใจกระจ่างต้องหัวเราะดังๆกล่าวว่า <laughs> เราผู้เป็นขุนนางเข้าใจแล้วพวกท่านเข้าใจว่าเราผู้เป็นขุนนางเสียสติไปกระมัง <laughs> เกาฟงสั่นศีรษะขณะจะกล่าวกระไรฉีปออีชิงยกชูหนังสือราชการในมือกล่าวว่าล้วนเป็นตัวโง่งมฝูงหนึ่งรับไปชมดูเถอะเหล่าเจ้าหน้าที่ห้อมล้อมเข้ามาพอเห็นหนังสือราชการที่เขียนด้วยลายมือของขุนนางสร้างสู่กรมพิธีการสุดท้ายระเบิดเสียงโห่ร้องถล่มทลายนี่มีอันใดให้ช่วงชิงขณะที่พวกท่านแย่งชิงพื้นที่กันแต่เท้าเส้นเฉิงของพวกเรากลับทอดสายตาไปยังโลกล่าไม่ว่าเย่เตียนซื่อหรือนายอำเภอหัวครั้งนี้ต้องถูกใต้เท้าเส้นเฉิงพวกเรากวาดตกลงในคูน้ำหลังอาหารค่ำเย่เสี่ยวเทียนจิบน้ำชาในห้องโถงลำลองสองถ้วยก็แว่วเสียงฟ้าร้องดังมาเย่เสี่ยวเทียนวางถ้วยชาลงเดินออกไปชมดูเห็นฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆดำคาดว่าคืนนี้คงเกิดฝนตกหนักเย่เสี่ยวเทียนขบคิดแล้วเดินไปยังตัวตึกของหยางเล่อเหยาเขาไม่มีญาติมิตรอยู่ที่นี้ถึงแม้อยู่ที่นครหลวงก็ไม่มีเจี่ยเมยตอนนี้ยึดถือหยางเล่อเหยาเป็นน้องสาวของตนเองระหว่างอยู่ที่เมืองนานกิงไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนนางพอกลับมาก็วุ่นวายกับการประลองกำลังกับนางยามนี้มีเวลาว่างสมควรไปอยู่เป็นเพื่อนนางระหว่างนี้เย่เสี่ยวเทียนอยู่ว่างนายอำเภอหัวรับประทานดินที่เส้นทางขนส่งหวังจูปู้พักรักษาตัวในบ้านฉีปออีอยู่ที่ทำการอำเภอก็เก็บเนื้อเก็บตัวเย่เสี่ยวเทียนจึงไม่มีเรื่องราวให้กระทำเย่เสี่ยวเทียนมาถึงตึกของหยางเล่อเหยาเห็นหญิงรับใช้สองนางนั่งสนทนากันที่เชิงระเบียงพอเห็นนายผู้เฒ่าเดินมารีบผุดลุกขึ้นคารวะเย่เสี่ยวเทียนไม่รอให้พวกนางเอ่ยปากชิงชูนิ้วขึ้นมาบอกใบ้ให้สงบซุ้มเสียงจากนั้นโบกมือให้พวกนางจากไปแล้วค่อยย่องฝีเท้าเข้าไปหญิงรับใช้ทั้งสองเม้มปากหัวร่อล่าถอยจากไปเย่เสี่ยวเทียนมาถึงหน้าประตูชะโงกศีรษะมองเข้าไปเห็นหยางเล่อเหยานั่งอยู่หน้าโต๊ะหนังสือกำลังฝึกวิชาลิปิกรตอนนี้ยาโถน้อยมีครูสอนหนังสือมากกว่าหนึ่งคนไม่เพียงสอนกวีนิพนธ์หนังสือประวัติศาสตร์แก่นางยังสอนให้นางดีดพินวาดภาพเดินหมากร่ายระบำทุกวันจัดตารางสอนเต็มเปี่ยมหลังอาหารค่ำหยางเล่อเหยาซักซ้อมดีดพินครู่หนึ่งยามนี้ค่อยจับผู้กันเย่เสี่ยวเทียนเดินเข้าไปอย่างยิ้มแย้มทักทายว่าเหยาเหยาเสี่ยวเทียนเกอเกอหยางเล่อเหยาพอเงยหน้าขึ้นเห็นเป็นเย่เสี่ยวเทียนต้องยิ้มระเรื่นคิดจะโดดลงจากเก้าอี้แต่เพิ่งขยับตัวก็นั่งตัวตรงใหม่แลบลิ้นต่อเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าผู้อื่นยังทำการบ้านไม่เสร็จเกอเกอเล่นของท่านไปก่อนรอจนผู้อื่นทำการบ้านเสร็จค่อยไปเป็นเพื่อนท่านเรามาเป็นเพื่อนนางชัดๆไฉนกลายไปเป็นนางเป็นเพื่อนเราแต่ในความขบขันเย่เสี่ยวเทียนยังเลื่อมใสอยู่บ้าง เด็กชายเด็กหญิงล้วนชอบเล่นแม้ถูกผู้ปกครองดูว่ายังไม่ยอมเล่าเรียนเหยาเหยากลับบังคับตัวเองสิ่งที่ต้องกระทำต้องกระทำให้แล้วเสร็จไม่ต้องมีคนคอยควบคุมแต่อย่างไรเย่เสี่ยวเทียนเดินถึงข้างกายของหยางเล่อเหยาชะโงกศีรษะมองดูเห็นเหยาเหยากำลังคัดลายมือเขียนตัวหนังสือเสี่ยวไควงเล็บรูปตัวคัดบรรจงของจีนดูเหมือนเขียนสิบกว่าแผ่นแล้วหยางเล่อเหยายามเล่าเรียนจดจ่อยิ่งเย่เสี่ยวเทียนเดินถึงข้างกายนางนางก็ยังไม่รู้สึกตัวเย่เสี่ยวเทียนยกมือลูบจมูกเดินออกไปเด็กหญิงตั้งใจเล่าเรียนควรที่จะสนับสนุนเรายังคงไปเล่นกับตัวหนีนี่เป็นการละเล่นของผู้ใหญ่เล่นสนุกไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเย่เสี่ยวเทียนเดินถึงตัวตึกของน้องสาวตะวันเพิ่งอ้อมมาถึงเชิงระเบียงได้ยินภายในห้องมีเสียงสนทนาดังลอดออกมาเป็นเหยาซื่อเหนียงกับเย่เชียนหารือเรื่องการปรับปรุงสิ่งปลูกสร้างในหมู่ตึกกับน้องสาวตะวันตอนแรกที่ปลูกสร้างหมู่ตึกการก่อสร้างดำเนินไปอย่างรวดเร็วแล้วเสร็จเป็นตึกใหญ่ด้านคุณภาพไม่มีปัญหาแต่ด้านรายละเอียดกลับละเลยไปตอนนี้มีเวลาย่อมต้องปรับปรุงแก้ไขอิสตรีบังเกิดความกระตือรือร้นในการปรับเปลี่ยนบ้านช่องห้องหับของตัวเองดังนั้นสตรีทั้งสามออกความเห็นไม่หยุดหย่อนเย่เสี่ยวเทียนไม่เข้าไปรบกวนบุรุษดูแลข้างนอกสตรีดูแลข้างในขณะที่เขาก็มีงานการรัดตัวสตรีของเขาไม่มาพัวพันขณะเดียวกันเมื่อสตรีของเขาจดจ่ออยู่กับงานบ้านเขาก็ไม่คิดรบกวนเย่เสี่ยวเทียนเดินกลับที่พักสั่งเด็กรับใช้ชงชาป้านหนึ่งส่งมาที่ห้องหนังสือหยิบฉวยเบาะรองนั่งใบหนึ่งวางลงบนเก้าอี้หย่อนก้นนั่งลงหยิบฉวยหนังสือมาเล่มหนึ่งบวยเอียงเซ็งกล่าวว่าสตรีรูปร่างอ้วนมีส่วนดีของนาง คนสู้ผอมมีส่วนดีของคนสู้ผอมขอเพียงอย่าอ้วนเถอะทะหรือผอมจนเห็นกระดูกก็ใช้ได้แล้วเย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะเห็นพ้องหนังสือโย่ผูถวนกล่าวมีเหตุผลตัวหนีมีเรือนร่างอันงดงามเช่นนี้เองยามนั้นข่าวที่ฉีปออีได้รับจดหมายจากกรมพิธีการล่วงรู้ถึงหูบุคคลสองคนคนทั้งสองต่างนึกถึงเย่เสี่ยวเทียนไม่คำนึงถึงฝนที่ตั้งเขาพากันเดินทางมายังหมู่ตึกตระกูลเย่